กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะและสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์ Facebook นะคะก็เลยไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะเสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะคะนำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะขั้นต่ำอยู่ที่100ก็ใช้แค่100ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ6นาทีค่าใช้จ่ายแค่1บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลย ตอนนี้ยอดแชร์ของเราอยู่ที่ 29 ครั้งนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะนี่นะคะ จากยอดแชร์แค่ 19 ครั้งนะคะ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 131 ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถที่มีงานลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ